สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือ สวทช ประกาศความสำเร็จโครงการ แปลงร่างธุรกิจสู่การเติบโตสูงด้วยนวัตกรรม Innovation Growth Hacker ที่มีเป้าหมายในการพัฒนาผู้ประกอบการให้สามารถสร้างรายได้สูงถึง หนึ่งพัน ล้านบาทต่อปี หรือมีการเติบโตไม่น้อยกว่าร้อยละ ยี่สิบ ภายใน สาม ปี ผ่านการใช้วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรมในการขับเคลื่อนธุรกิจอย่างยั่งยืน ไม่ว่าจะเป็น Product Innovation Process Innovation Market Innovation และ Organization Innovation เพื่อให้เป็นผู้ประกอบการธุรกิจฐานนวัตกรรม โดยโครงการนี้เน้นให้ผู้ประกอบการสามารถปรับตัวให้เข้ากับการแข่งขัน และการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีต่างๆ ที่รวดเร็ว ตลอดจนความท้าทายใหม่ๆ ในบริบทปัจจุบัน ซึ่งเทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆ เหล่านี้ จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนองค์กร สร้างธุรกิจที่แข็งแกร่ง มีขีดความสามารถในการแข่งขันสูง และมีโอกาสในการเติบโตในเวทีระดับโลกต่อไป
อันนี้เป็นโครงการของภาครัฐนะคะที่ให้ทุนช่วยให้ผู้ประกอบการที่อยากจะโตให้ถึงพันล้านนะคะ ก็จะมีการผู้ที่จะมาช่วยตัวช่วยก็คือทาง สวทชนะคะ
โครงการเนี่ยของสวทชเรารับทำเป็นโครงการเอ่อเป็นปีที่สองแล้วนะครับ โดยเราเอ่อรับหน้าที่เป็น intermediary ในการที่จะเอ่อเอ่อหาวิธีหาช่องทางในการสนับสนุนผู้ประกอบการให้มีรายได้นะครับจากร้อยล้านให้เป็นพันล้านได้นะครับ
ก็สามารถที่จะเข้าไปดูข้อมูลข่าวสารติดตามโครงการได้ทางเว็บไซต์ของ สวทช นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอส ที ดี เอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช แล้วก็ สแลช บี ไอ ดี ค่ะ